ห้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริพิบูลราชกุมาร เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อทรงเยี่ยมพระอาการสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และผู้บริหารโรงพยาบาล พร้อมด้วยประชาชนเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ทรงลงพระนามถวายพระพรที่หน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมและทรงมีพระปฏิสันถานกับประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จ พร้อมทรงซักถามประชาชนที่มาเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยทรงห่วงใย นับเป็นพระกรุณาธิคุณและสร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จเป็นอย่างยิ่ง
ชื่ออะไรครับ ชินยกรครับเป็นนักข่าวใช่ไหมใช่ครับ